พลเอกชวลิต ยงใจยุทธ นายกรัฐมนตรีคนที่ 22 ของประเทศไทย พลเอกชวลิต ยงใจยุทธเกิดในย่านนางเลิ้ง เป็นบุตรคนที่สองของร้อยเอกชั้นและนางสุรีศรียงใจยุทธ พลเอกชวลิต ยงใจยุทธได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ด้วยมีความหวังว่าจะศึกษาในคณะแพทยศาสตร์ตามความปรารถนาของผู้เป็นมารดา อย่างไรก็ตาม ด้วยโชคชะตาที่เปลี่ยนทิศทางของชีวิต จึงได้ย้ายไปศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า หลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยแล้ว ได้ศึกษาหลักสูตรต่างๆ ทางวิชาการทหาร เพิ่มเติมหลายหลักสูตร พลเอกชวลิต ยงใจยุทธได้สมรส3 ครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม การแต่งงานซึ่งนำมาซึ่งความสุขสมหวังของชีวิตท่าน เกิดขึ้นเมื่อได้สมรสกับคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธ ประวัติการทำงานก่อนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หลังจากได้รับการประดับยศเป็นว่าที่ร้อยตรี ท่านได้รับราชการทหารมาโดยตลอด และได้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญสำคัญมากมาย ได้รับมอบหมายให้เป็นนายทหารฝ่ายรุก และการฝึกของกรมทหารอาสาสมัคร รุ่นจงอางศึก ซึ่งเป็นหน่วยรบหน่วยแรกที่กองทัพไทยส่งไปปฏิบัติราชการรบในสงครามเวียดนาม ต่อมาได้เป็นหัวหน้ากอง วางแผนการรบเพื่อต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ และตำแหน่งสุดท้ายทางการทหารของพลเอกชวลิต ยงใจยุทธคือ ผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารสูงสุด จากนั้นพลเอกชวลิตได้ผันเข้าสู่วงการทางการเมือง โดยได้ตำแหน่งต่างๆทางการเมืองมากมาย ก่อนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 22 และเป็นหัวหน้าพรรคความหวังใหม่ ผลงานด้านการเมือง การเสนอการปฏิรูปการเมือง โดยการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ในปีพุทธศักราช 2540 นับเป็นผลงานชิ้นใหญ่ของรัฐบาลพลเอกชวลิต ด้านเศรษฐกิจ ช่วงที่พลเอกชวลิต ยงใจยุทธดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น เป็นช่วงที่เศรษฐกิจไทยตกต่ำ อันเป็นผลสืบเนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจฟองสบู่แตก มาตรการที่รัฐบาลเลือกใช้คือ นโยบายรัดเข็มขัด กระตุ้นภาคธุรกิจไทย โดยการจัดประชุมสุดยอดผู้นำการส่งออก ระหว่างรัฐบาลกับภาคเอกชน เพื่อที่จะร่วมประชุมในการหาทางออกแก้ไขอุปสรรคต่างๆของการส่งออกไทย ด้านสังคม พัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตครู ขยายการศึกษาภาคบังคับจากเดิม 6 ปีเป็น 9 ปี ปราบปรามแหล่งผลิตยาบ้าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดลพบุรี ผลงานในต่างประเทศ กระชับสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา พม่า ความสัมพันธ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ พลเอกชวลิตได้ให้ความร่วมมือและดำเนินรอยตามเยื่องพระยุคลบาทในโครงการต่างๆ เช่น โครงการดอยตุง โครงการอีสานเขียว วาทะเด็ดของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ เราจะคืนอำนาจให้พี่น้องประชาชน หลังจากดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พลเอกชวลิตยงใจยุทธได้กลับมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ในสมัยรัฐบาลของนายชวนหลีกภัยสมัยที่2และได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกมากมาย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทย